ราคาผักวันนี้เช็คราคาผัก สำรวจราคาผัก อัปเดตราคาผักวันนี้วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคานี้เป็นราคาตลาดสี่มุมเมืองนะครับ กวางตุ้งใบ วันนี้ สิบ บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งดอก วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีขาวแต่งผล วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีม่วง วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอก วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีเขียว วันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีหัวใจ วันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม คะน้าต้น วันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม คะน้ายอด วันนี้ สี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม คะน้าฮ่องกง วันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวลุย วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดเขียวปลี วันนี้ สิบเอ็ด บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดแก้ว วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดสร้อย วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีน วันนี้ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งไทย วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งนา วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักขึ้นช่าย วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักขึ้นช่ายฝรั่ง วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมญี่ปุ่น วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทย วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาว วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทย วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม รากผักชี วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกะเพรา วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพา วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลัก วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ใบกุยช่ายเขียว วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกุยช่ายขาว วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ดอกกุยช่ายเขียว วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ดอกหอม วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูด วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ใบชะพลู วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นตะไคร้ วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กระชายซอย วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม กระชายหัว วันนี้ ห้าสิบหก บาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อน วันนี้ สี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่ วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงซอย วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงแก่ วันนี้หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อน วันนี้ สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม พริกสวนหอม วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยง วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียว วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดง วันนี้ ห้าสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตเขียว วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตแดง วันนี้ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเขียว วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดง วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยำขาว วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหยวก วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเขียว วันนี้ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานแดง วันนี้ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเหลือง วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อน วันนี้ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาว วันนี้ สามสิบหก บาทต่อกิโลกรัม ถั่วพู วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตา วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาหวาน วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้า วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม บวบงู วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม บวบหอม วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยม วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม กระเจี๊ยบเขียว วันนี้ ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ชะอม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกรัม ดอกแค วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ฟักอ่อน วันนี้ แปด บาทต่อกิโลกรัม ฟักแก่ วันนี้ แปด บาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นก วันนี้ ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม มะระจีน วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงเด็ดคั่ว วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงไม่เด็ดคั่ว วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วง วันนี้ สามสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาว วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลาย วันนี้ สามสิบหก บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิง วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือสะดิ้ง วันนี้ สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่า วันนี้ สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดง วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินี วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดา วันนี้ สามสิบหก บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศเนื้อ วันนี้ หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะ วันนี้ ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลือง วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบ วันนี้ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม มะละกอฮอลแลนด์ วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาเบอร์กลาง วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาอ่อน วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม แตงร้าน วันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม แตงไทยอ่อน วันนี้ ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อน วันนี้ ห้าสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดฝักอ่อน วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ผักกระเฉดมัดใหญ่ วันนี้ สองร้อยแปดสิบ บาทต่อมัด ผักสลิด วันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานบ้าน วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่า วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ยอดผักปลัง วันนี้ เจ็ด บาทต่อกิโลกรัม สายบัวลอก วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเขียว วันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้า วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุก วันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยมัดจุก วันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม แครอทไทย วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่ไทย วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะนาวเบอร์เล็ก วันนี้ สองบาทสามสิบสตางค์ต่อลูก มะนาวเบอร์กลาง วันนี้ สามบาทสามสิบสตางค์ต่อลูก มะนาวเบอร์ใหญ่ วันนี้ สี่บาทหกสิบสตางค์ต่อลูก เห็ดกระด้าง วันนี้ สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม เห็ดขอนขาว วันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้า วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรม วันนี้ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์เล็ก วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์ใหญ่ วันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมสด วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนู วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูดำแห้ง วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดเข็มทอง วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์เล็ก วันนี้ ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์ใหญ่ วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต่อไปเป็นราคาพืชไร่ อัปเดตจากตลาดไทนะครับ ฟักทองเกษตรทองอำไพเบอร์ใหญ่ วันนี้ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรศรีเมืองเบอร์ใหญ่ วันนี้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรลายเบอร์ใหญ่ วันนี้ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่ วันนี้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรศิลาทองเบอร์ใหญ่ วันนี้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคละขนาด วันนี้ สิบถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดหวานไม่ปอกเปลือกเบอร์ใหญ่ วันนี้ สิบสองถึงสิบสาม บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดหวานปอกเปลือกเบอร์ใหญ่ วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่ วันนี้ สิบห้าถึงสิบหก บาทต่อกิโลกรัม จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านได้เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ